นี่นะครับเกือบถึงแล้วนะครับที่เราจะไปเอารถนะครับผม
ต้องทำเสียง สวัสดีครับวันนี้ก็พบกับใหม่ครับกับโมดนะครับผมกำลังจะไปเอารถมอเตอร์ไซค์นะครับวันนี้เราก็มาเปิดคลิปแรกเนาะเปิดคลิปแรกกับช่องนี้นะครับช่อง คิว เอ็ม Racing นะครับฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะไปดูนะครับ เป็นรถมอเตอร์ไซค์สาย custom นะครับสาย custom เดี๋ยวไปดูกันว่าสภาพเป็นยังไงนะครับจะเอาไปทำต่อนะครับ เปิดเข้าไปเจองู หายแล้วเหรอ โอ้โหสภาพนะครับ สภาพ ของเรา <laughs> มา นี่นะครับรถมอเตอร์ไซค์ของเรานะครับสายโหดสายเถื่อนนะครับ นี่นะครับขึ้นอย่างเดียวนะครับ ดูนะครับคอครับเลี้ยวได้ หนึ่งร้อยหกสิบองศา บ้าไปแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี้ไม่ตรง อ่ะยัง คลายก่อน เออเออเออ
ลงเรา
ได้ครับ เอาตัวนั้นคอได้ไหมล่ะ ตรงไหมวะโอ้ไม่ตรง
โอ้โหแรง
อันนี้นี่ตรงแล้วอ่ะ ออกมา
บัวนะ
อืม นี่เห็นไหมแม่งยังไงนี่เลยอันนี้ของรถหน้า นี่ของรถหน้า ลูกเมียไปไหนวะ
ไม่เป็นไรมันยังขับไม่ได้ไม่ใช่บอก
เออ มันก็ยังอันนี้กว่านะ ได้หรอกเอาเอาขึ้นข้างบน
เข็นไว้ก่อนไง
ไม่ออกมาด้วย เออถอดไว้ไหนไม่รู้เดี๋ยวอันนี้ใส่ขึ้นก่อน มันจะได้ไม่หลุดหาย กำลังจะขนย้ายออกไปนะครับโอ้โหสุดยอดครับเราต้องมาประกอบดูแฮนด์ดูอะไร <laughs> สายเถื่อนของแท้นะครับ เดี๋ยวเข็นออกไป นี่ เข็นเข็นออกไป สายเถื่อนลุย สายลุยไม่คุยเยอะ
ขับลงง่ายกว่ามั้งวะ
นี่ดีกว่า ใส่ข้าวต้มนะครับ ข้างหลังยาวไปป่ะวะ โอ้โห
ยังวะ
ไอ้นั้นมันลง ล้อหน้ายังไม่ได้รัดไง
ยกไงไหวไหมนี่
นั่นแหละปัญหา
ท้ายเลย
พี่โมดนะครับ พี่โมด รถมอเตอร์ไซค์อีกคันนะครับ ที่จองไปครับ เอาไปดูมันสตาร์ทครับ ไม่ใช่อะไรนะ ซึ่ง เห็นกลิ่นน้ำมันครับ ขับเลยครับ คันแรงนะครับ ไป สตาร์ท สัน
รถโยกแรงมากนะครับตอนนี้
ช่อง คิว เอ็ม Racing นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะ